เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคอ่ะตอนนี้ก็กลับมาอยู่ใน ID หลักนะครับ ID รองไปแล้วเรียบร้อยนะครับไปแล้วก็คือ ปล่อยให้คนอื่นไปดูแลแล้วนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของสิ่งที่เข้ามาเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้จะเล็งมาในส่วนของแพ็คนี้นะทุกคนก็ แพ็คนี้เนี่ย เป็นแพ็คที่มากับ skill ใหม่นะครับผมก็คือแบบ speed ดีขึ้นนะครับการกระชากบอลนั่นเองนะครับสำหรับ skill ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับผมว่านักเตะ3คนนี้นะครับ มีใครเก่งที่สุดนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอาจจะลังเลอยู่ว่าควรที่จะเปิดไหมนะครับเดี๋ยวชิน่าจะสรุปให้ละกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับว่าแต่ละคนนั้นเด่นอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครเปิดได้ไปแล้วนะครับก็ฝากมารีวิวหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวชิแนลขอหา ID ก่อนละกันนะครับถ้าใครอยากดูในส่วนของรีวิวเนย์มาร์หรือว่าลามินยาเมานะครับผม น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่น่าทันจริงๆนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดแพ็คนะทุกคนก็เดี๋ยวจะลองดูก่อนว่า มันจะโอเคสักแค่ไหนกันนะครับผมสำหรับนักเตะใหม่นะครับผมก็เนย์มาร์เนี่ยเป็นในส่วนของนักเตะที่มาเป็น big time เลยนะครับผมใช่ไหมนะครับผมร่างนี้เป็น big time ใช่ไหม เอาเป็น Epic เนาะเป็นประเภท Epic นะครับแต่ว่าการ์ดเนี่ยเป็นหน้าแบบ big time นะครับผม โอเค เป็นหน้าเหมือนกันแหละกับเมสซี่108นะครับร่างนี้ตันอยู่ที่107เนาะนะครับผมสำหรับเนย์มาร์นะครับวิธีการอัพก็อัพได้หลากหลายนะทุกคนสำหรับเนย์มาร์นะถ้าให้คิวแนแนะนำมันก็จะเป็นการอัพแบบนี้เนี่ยผมก็จะเป็น 12 10 แล้วก็8ไม่ใช่สิ12 10 แล้วก็ 12 นะครับผมค่าพลังก็จะเน้นในเรื่องของการจบสกอร์ speed แล้วก็ kicking power นะครับ เนย์มาร์เนี่ย เอาไปเล่นกลางเนี่ยน่าจะเด่นไหมก็ถือว่าน่าจะดีนะครับผม ในลักษณะประมาณนี้แต่ มี speed ขนาดนี้เอาไปเล่นปีกเลยครับไว้กระชากเนาะสำหรับคนไหนที่แบบ เนย์มาร์ร่างนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่แบบเล่นปีกนะครับผมเล่นปีกแบบ ปีกจ๋าๆเลยนะครับผม LWF นะครับผมก็ตามตำแหน่งเลยนะครับเป็นแบบตัวที่แบบไว้คอยกระชากนะครับบวกกับ skill เนี่ยมันจะกระชากบอลได้ไกลมากขึ้นแล้วก็ฉีกหนีคู่แข่งได้เร็วมากขึ้นนะครับแต่ว่าการเล่นปีกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเหมือนกันเนาะนะครับถ้าแบบเจอคู่แข่งที่เล่นหลัง5นะครับ เจอกับเราที่เล่นปีกอะยากมากๆนะครับที่แบบจะได้ตัดเข้าไปยิงด้านในเนาะนะครับผมเพราะว่ามันปิดพื้นที่หมดแล้วนะครับคือน้อยมากนะครับถ้าแบบเจอคู่แข่งที่ตึงๆจริงๆนะครับผม เนย์มาร์อาจจะเหมาะกับคนที่แบบเล่นครึ่งบอลเนี่ยผมมีการเลี้ยงบอลที่ดีนะครับร่างนี้เนาะนะครับผม เลี้ยงบอลเนี่ยถึง 103 เลยนะครับถ้าอัพแบบเฉพาะเอาเลี้ยงบอลอย่างเดียวนะครับแต่ว่านี่น่าจะเน้นสมดุลนะครับก็คือเลี้ยงบอลประมาณนี้นะครับจบสกอร์เนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะครับผมสำหรับ จบสกอร์ 95 นะครับในส่วนของ curve ก็ 95 ถือว่าเท่ากันนะครับปั่นดีปั่นโค้งแน่นอนนะครับผมโค้งหนีมือเลยแหละนะครับแต่ มีแต่เนาะนะครับในมุมมองของจีเนลนะครับถ้าแบบเอาให้คุ้มจริงๆอ่ะคุ้มค่าเปิดอ่ะคือ kicking power อยากให้เยอะกว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็อัพแบบเน้น kicking power ด้วยนะครับประมาณ 90 ก็ถือว่าแรงประมาณนึงนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แรงแบบมากนะครับผม ที่จริงเนี่ย kicking power อยากให้ถึงแบบโอ้โห90 94 95 น่าจะโอเคอ่ะเนาะในมุมมองของ Digital นะครับถ้าเป็นคนใช้งานเองนะครับผมแต่ว่าก็ดีในเรื่องของ speed นี่แหละนะครับแล้วก็ speed ต้นนะครับ balance ร่างกายดี stamina อาจจะไม่ได้เยอะนะครับขนาดอัพแบบนี้ยังได้ stamina แค่ 85 เองนะครับเพราะว่าเป็นปีกมันวิ่งทั้งเกมแล้วนะวิ่งขึ้นลงนะครับผมแล้วก็วิ่งออกเยื้องซ้ายเยื้องซ้ายเยื้องขวาอะไรแบบนี้นะครับผม เป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับใครเปิดไปได้แล้วก็ลองอัพแบบนี้ดูนะครับเผื่อเข้าไม้เข้ามือนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเก็บได้นะครับผมสำหรับเนย์มาร์เนาะนะครับเนย์มาร์เนี่ยตึงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะร่างไหนนะครับผม โอเคมาดูคนต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าหนูรามินยามาลนะครับเจ้าหนูรามินยามาล ตัวนี้ร่างนี้เนี่ยอยู่ที่ 17 ปีนะครับผมสูง 180 เท้าซ้ายเนาะนะครับผมก็ตำแหน่งเดียวกันกับเมสซี่เลยนะครับผม RWF นะครับ ยามาลเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะร่างนี้นะครับเลี้ยงบอลดีนะครับการอัพเนี่ยน่าจะอัพแบบนี้นะครับถ้าได้มาเนาะนะครับหรือว่าใครเปิดได้แล้วก็อัพแบบนี้ได้นะครับเป็น 12 4 7 13 นะครับ12 4 7 13 นะครับลักษณะ ค่าพลังที่ได้เนี่ยผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม จะได้ในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับประมาณ 90 บวกๆนะครับผม จบสกอร์ 90 up เลยนะครับนี่นะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่มากับยาเมาเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเป็นปีกทั้งสองข้างนะครับปั่นดีเหมือนกันเลยเลี้ยงบอลดีนะครับผม จบสกอร์ดีเนาะนะครับแต่ว่าเรื่องการปั่นอาจจะยังไม่เท่าเนย์มาร์นะครับเพราะว่าเก็บชั่วโมงบินยังไม่เท่าเนาะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า speed ต้นแล้วก็ speed ระยะยาวเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับนี่เห็นไหม แต่ว่า stamina ของยาเมาเนี่ยเยอะกว่านะครับแต่เนย์มาร์เนี่ยจะได้ในเรื่องของ balance ร่างกายที่เยอะกว่าก็ลดทอนกันลงไปครับอยู่ที่ว่าเราชอบนักเตะประเภทไหนสไตล์ไหนนะครับผม ถ้าแบบเป็นคนที่เล่นแบบ AMF อย่างจูเนียร์เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ว้าวมากที่จะเสริมทีมนะครับผมเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นปีกเท่าไหร่นะครับณทุกวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบหน้าคู่นะครับผมหน้าคู่ก็แค่2ตัวจบนะครับแดนหน้าแค่นั้นนะครับแต่ว่านี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ใช้ปีกนะครับผมแต่ว่ายามาก็สามารถโยกที่จะเข้ามาเล่นเป็น AMF ได้นะครับผมเป็นกลางรุกได้นะครับ แพ็คนี้ก็มีเนมากับยาเมานี่แหละนะครับที่น่าจัดนะครับส่วนอีกคนนะครับทาเคคุสะ ทาเคฟูสะคุโบะนะครับผมตัวนี้เด่นไหม ก็เด่นนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เด่นนะครับผมเดี๋ยวขอ ลอง reset ค่าพลังให้ อันนี้น่าจะ bug นะทุกคนเนี่ยลูก set piece เนี่ยโอ้โหเปิดตัวมาคือ 99 เลย ปั่นดีกว่าเนย์มาร์เมสซี่อีกนะครับผมถ้าเป็นแบบนั้นเนาะนะครับแต่ว่าน่าจะยัง bug อยู่นะครับผมวันนี้ค่าพลังนะครับถ้าการอัพเนี่ยที่น่าจะอัพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูให้นะครับผม ปึ๊บ โอเคเลี้ยงบอลประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับจากนั้นก็มาเทใส่ จบสกอร์นะครับผม ก็โหดอยู่นะครับผมเอาจริงๆก็โหดอยู่พอสมควรเลย นะครับ มี speed ต้น มีความเร็วนะครับ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันส่วน boost เนี่ยเพื่อนๆ สามารถเลือก boost เอาตามใจชอบแล้วกันชอบอันไหนที่ไหนเนี่ยชอบปั่นฟรีคิกนะครับผม โอเค คู่โบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ12 5 7 13แต่ว่าอันนี้เนี่ยตัวนี้อาจจะค่าพลังยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะทุกคนก็ สามารถที่จะรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะประมาณไหนนะครับเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะตัวนี้นะครับผมสำหรับทาเคคุสะคุโบะนะครับผม ลูกรักโคนามิมาทุกภาคมาทุกแพ็คจริงๆเนี่ยผม <laughs> เอามาประจำเลยนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้เนาะนะครับการเลี้ยงบอลก็จะประมาณนี้นะครับผมจบสกอร์นะครับผม ปั่นโค้งนะครับผม แล้วก็ speed นะครับ speed อันนี้ดีเลย Kicking Power ค่อนข้างดีนี่ผม balance ร่างกายดี stamina ดีโอ้โหอึดจัด นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบมีคนนิยมใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับคุโบะเนาะนะครับก็ท่องไว้ในใจแล้วกันนะครับถ้าได้ตัวนี้ <laughs> ถ้าใครจะยังไม่เปิดต่อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่า ก็ยังไงก็ต้อง2คนนั้นมากกว่าในความนิยมของแต่ละคนนะครับ ถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็เนมาตัวเดียวจบเลยก็ได้นะครับถ้าใครตามหาแบบสะสม MSN อะไรแบบนี้นะครับผม มันก็ประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ชิน่าก็มาแนะนำละกันนะครับว่าแพ็คนี้ควรที่จะล่าหรือว่าควรที่จะปล่อยก่อนอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ายังไงภาคหน้านี่ผมมันก็ต้องมาอีกแน่นอนนะครับผม <laughs> แต่ว่ามันก็รอนานนะเนาะนะครับผมถ้าเราเน้นใช้งานจริงๆก็เปิดในภาคนี้ได้เลยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าแบบอยากรอคุ้มๆจริงๆเนี่ยคือชิน่าเนี่ย อ่านเกมการไกลเลยนะครับถ้าแบบค่าพลังไม่ได้แบบเข้าเป้าจริงๆเนี่ยก็คือ อาจจะยังไม่เสริมนะครับผมเพราะว่า เล่นเท่าที่มีอยู่ก็สามารถที่จะขึ้นดิวิชั่น1ได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยแบบ ไม่ได้เล็งที่จะเสริมเนาะนะครับผม อยู่ที่ว่าเพื่อนๆ จะเล็งเสริมหรือไม่เสริมนะครับอยู่ที่ความชอบหรือว่าความสบายใจของแต่ละคนละกันนะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับอันนี้ชิแนลก็แค่แบบ เล่นเท่านี้ก็พอแล้วเนี่ยผมไม่ได้แบบ จะไปลงแข่งหรือว่าอะไรนะครับผมเอาแค่แบบเป้าหมายของแต่ละซีซั่นของตัวเองก็พอนะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปเล่นใช้ทำอะไรมากกว่าละกันนะครับผมถ้าแนะนำก็เป็นเนมากับยาเมานี่แหละ2ตัวจบเลยนะครับคู่ผมไม่ต้องล่าเพิ่มก็ได้ครับถ้าได้2ตัวนี้แล้วนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การอัพและก็ วิธีเลือกนะครับผมการใส่ค่าพลังการ แนะนำอะไรต่างๆเนาะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนในคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากดูรีวิวนักเตะเนย์มาร์หรือว่ารามินยามาก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวที่น่าจะลองหามาให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม